สวัสดีครับ วันนี้ผมก็มาอยู่ที่สนามบ้านสะแลงนะครับ วันนี้มีการแข่งขันฟุตบอล ทีมเจ้าขุนนะ เชียงใหม่นะครับ กับทีมหริภุญชัยนะครับ เป็นนัดอุ่นเครื่อง โอ้นะครับ ส่วนน้องๆก็วอร์มอยู่กลางสนาม นี่ครับ กำลังวอร์มอยู่ครับ ยังไม่ได้แข่งนะครับ นี่ทีมเจ้าขุนนะ ทีมเจ้าขุนมาจากเชียงใหม่ โอ้ เชียงใหม่นะครับ ครับ อ๋อ มีโค้ชมานะครับ โค้ชจากเชียงใหม่ ส่วนตรงโน้นหริภุญชัยนะครับ นี่ครับ ระหว่างที่รอน้องๆอุ่นหรือวอร์มนะครับ นี่มีตัวเล็กมาด้วย ดูดิ จะเตะบอลไหวไหม เดี๋ยวผมจะพาไปดูข้างสนามนะครับ ผู้ปกครองเตรียมอาหารไว้ให้น้องๆหลังแข่งขันเสร็จแล้วนะครับ ครับ มาดูผู้ปกครองของน้องๆนะครับ นี่ ก็มีป๋าเอก ป๋าก๊อฟนะครับ แล้วก็ป๋าสมใจนะ ครับผม อ๋อ มา พามาดูชอปเปอร์นะครับ คันนี้ 500,000 นะ คันนี้ 500,000 นะครับ ท่านผู้ปกครองเรียกร้องให้มาดูชอปเปอร์แป๊บหนึ่งนะครับ โอ้ รถสวย สองคันนะครับ รถของป๋าเอกหนึ่งคัน โอ้ สวยนะครับ นี่ครับ เดี๋ยวหลังจากดูรถเสร็จนะ เดี๋ยวจะไปดูกับข้าวที่ผู้ปกครองเตรียมไว้นะครับ นี่ครับ มาดูท่านผู้ปกครองที่เตรียมอาหารไว้นะครับ มีคั่วไก่ โอ้ ป๋า จากป๋าดอนนะครับ
ยอด สุดยอด
ป๋าดอนเปิดฟาร์มเนาะ ถ้าอยากได้ไก่มาหาเลย
ไก่คั่วแห้ง
หาป๋าแอมกับป๋าดอน
ต่อจิรนนท์ฟาร์ม
อ๋อ จิรานนท์ฟาร์ม
จิรนนท์เพชรผาแดงฟาร์มเนี่ยครับ
ครับ นี่ครับ อภินันทนาการจากฟาร์ม
จิรนันท์เพชรผาแดง
จิรนันท์เพชรผาแดง
จิรนนท์
โอ้ ป๋าสันมาครับ ป๋าสันเอาซ่ามา
โอ้ ผมไปกินดิบกันเนาะ
หม้อนี้ก็จะเป็นไก่เหมือนกันนะครับ นี่ครับ ได้อภินันทนาการจาก
จิรนนท์เพชรผาแดง ไก่คั่ว
ไก่คั่วนะ ส่วนทางนี้เป็น โอ้ ย่าง ย่างครับ ก็เตรียมกับข้าวไว้ให้น้องๆ ครับ หลังแข่งเสร็จนะ ผู้ปกครองใจดีทุกคน
พอน้องๆ แต่ละคนหัวงอกหมด
<laughs> นะครับ หลังจากดูกับข้าว และทีมผู้ปกครองเสร็จแล้วนะ เดี๋ยวไปดูน้องๆ ที่สนามก่อนนะครับ อ๋อ เดี๋ยวแข่งเสร็จนะครับ จะมีการแลกของขวัญด้วยนะ นี่ครับ มีการแลกของขวัญของน้องๆ นะครับ วันนี้ไตเติ้ลก็มาเล่นด้วยนะครับ แต่ไม่ทราบว่าเล่นเป็นผู้รักษาประตูหรือเล่นเป็นอะไรนะครับ เป็นการอุ่นเครื่องครับที่สนามสะแลงนะครับ สนามบ้านสะแลงนะครับ เดี๋ยวถ้าแข่งแล้ว ผมจะถ่ายเป็นบางช่วงนะครับ ตอนนี้ก็กำลังวอร์มอยู่ ตอนนี้มีการเริ่มแข่งแล้วนะครับ นัดอุ่นเครื่อง ก็มาชมน้องๆ ครับ ก็ช่วงนี้เป็นการอุ่นเครื่องนะครับ เจ้าขุนกับหรินะครับ ก็มีเริ่มการแข่งขันแล้วนะครับ มีการเริ่มแข่งขันแล้ว ครับ ก็หริภุญชัยก็
ชมพู ชมพู
บุกอยู่นะครับ
ชมพู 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 ชมพู
โค้ชก็ สั่ง ลูกทีมเต็มที่นะครับ รุ่นนี้ก็เกือบ นะครับ ข้างๆสนามก็ น้องๆตัวสำรองนะครับ ตรงนี้หริภุญชัยจิ้มเข้าไปแล้ว ระวังหมดครึ่งนะครับ มาดูข้างสนาม ผู้ปกครองนะครับ ตามมาเชียร์น้องๆ ระหว่างหมดครึ่งแรกนะครับ ผู้ปกครอง ก็มาเชียร์น้องๆนะครับ ทั้งสองทีมเลยนะครับ ข้างสนามแกงไก่นะครับ ก็จะสุกแล้ว ครับตรงนี้ย่างนะครับ นี่ ก็กำลังจะ ได้ที่แล้วนะครับ เดี๋ยวเราไปดู การแข่งขันต่อนะครับ ตอนนี้นัดอุ่นเครื่อง
เข้าที่อันไอ้
ครึ่งหลังนะครับ
อันของเฮาอะ
ก็ได้เริ่มแล้ว เดี๋ยวจะไปถ่ายคลิป นะครับ ครึ่งหลังนะครับ ก็เริ่ม แข่งกันแล้วนะ
เงยหน้าเลยบอลเงยหน้าด้วย
นี่ครับนัดอุ่นเครื่องนะครับ ครับก็รอบๆสนาม สักครู่ผมจะไปทักทายผู้ปกครองนะครับ ตอนนี้ก็เป็นการแข่งครึ่งหลังนะครับ
อีคิวนั่นแล้วเร็วดิ อีคิวเอ้ย
ครับผู้ปกครอง ตามมาเชียร์กันเยอะแยะเลยครับ เดี๋ยวไปดู อาหาร น้องๆนะ ตอนนี้แกงคั่วไก่ก็จะสุกแล้วนะครับสุกแล้วนะ ย่างไก่ก็สุกแล้ว อันนี้ก็จะสุกแล้วนะครับ นี่ผู้ปกครอง สุกแล้วนะครับ ถ่ายแม่ครัวด้วยนะ นี่ครับแม่ครัวหริภุญชัย นี่ เดี๋ยวแวะมาดูสนามนิดนึงนะ เดี๋ยวผมก็จะจบคลิป เลยนะครับ วันนี้ก็อยู่สนาม ทั้งวันนะครับ เล่นอะไร